ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ บ่ายๆก็มีความรู้สึกอยากจะมาพูดจากันในเรื่อง กระแสความเจริญ ทำให้เกิดความไม่รู้ ในเมื่อความเจริญวัตถุมาครอบงำจิตใจ ของพุทธบริษัทสี่ก็ดีหรือจะเป็นมนุษย์ทั่วโลกก็ดี ก็ทำให้ไม่เข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิต เราจะได้ยิน <coughs> กันเหมือนกันนะครับในยุคปัจจุบันซึ่งโลกเจริญวัตถุ มากมาย ก็ทำให้ ผู้ที่ใช้ชีวิตโลกยุคใหม่ ก็ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ของคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้มีพระคุณทั้งหลาย สิ่งนี้ความรู้สึกส่วนตัวผู้พูดเอง ก็รู้สึก รันทดหดหู่กับเรื่องราวที่มีความเจริญ สืบเนื่องมาณปัจจุบันแบบนี้ สิ่งที่เจริญมากๆนะฮะก็ทำให้เกิดความนึกคิด เรื่องความไม่เชื่อ ว่าบาปบุญคุณโทษนั้น มีจริง ก็ทำให้เกิดคำพูดออกมาเป็นภาษาแห่งความไม่รู้ ว่าพระคุณของบิดามารดานั้น มหาศาลแค่ไหนสำหรับลูก จะเห็นว่าการที่ วันหนึ่งวันใดถ้าหากว่าเรา <coughs> เยาวชน ก็ดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยถ้ามีโอกาสเข้าถึงการเป็นคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วก็จะน้อมถึงสัจธรรมแห่งการชี้นำ ดังกล่าว จะเห็นว่าการก้าวร้าวต่างๆก็เกิดจากความไม่รู้ ไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษนั้น มีผลกัน มากมาย จากประสบการณ์ผู้พูดเองก็ใช้ชีวิต ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางและก็สู่บั้นปลายชีวิตอย่างนี้ ก็มีการเรียนรู้นะครับธรรมชาติตลอดมา จะเห็นว่ามนุษย์เราถ้าเรามองกระแสโลก เกิดมาใช้ชีวิตแล้ว เคลื่อนไหวสู่ปัจจัยสี่แล้วก็ล้มหายตายจากกันไป แต่สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าสิ่งที่ล้มตายไปนั้นก็คือเรื่องของร่างกายธาตุสี่ แต่ส่วนของจิตใจนะครับ ไม่สามารถจะล่มสลาย สูญสิ้นไปได้ <coughs> ด้วยเหตุอย่างนี้ผู้พูดเองก็ติดตาม ตัวเองสืบเนื่อง มาหลายสิบปี แล้วก็ได้ดูด้วยว่าสิ่งที่เราใช้ชีวิตนั้น ประกอบไปด้วย สองทางตาม คำสอนชี้นำ ให้เราได้น้อมดูแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ตัวตนของเรานี่มีสองอย่างนะครับ ส่วนที่หนึ่งนั้นมีความผันผวนเปลี่ยนแปลง เสื่อมโทรมในที่สุดก็ล่มสลายก็คือร่างกาย แต่ส่วนหนึ่งนั้น จิตใจ นั่นแหละครับที่ยังคงอยู่แล้วก็ไม่สามารถจะล่มสลายไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ หาทางยึดหาทางที่ พักพิงทางใจ เมื่อร่างกายไม่มีแล้ว นี่สำคัญมาก ถ้าเราไม่ควบคุมพฤติกรรม กตัญญู ต่อบิดามารดา ต่อผู้มีคุณทั้งหลายปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษในพื้นที่ที่เราพักอาศัยก็ตาม ทุกท่านทุกคนเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการเกื้อกูลอุปถัมภ์กันมา ตามบุญกุศลและก็ตาม บาปที่สั่งสมกันมา เหล่านี้ก็ทำให้ผู้พูดเอง ก็จะตักเตือนตัวเราเองสม่ำเสมอว่า เหตุไฉนทำไมความรู้สึกของผู้พูดเองได้มีโอกาสแตะต้อง เรื่องที่เป็นวิญญาณหรือเรื่องนามธรรมของตัวเองนั้น หรือเราเรียกกันว่าจิตก็ดี ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้จะเสวยได้ในปัจจุบัน ก็สามารถเสวยได้จิตที่เป็นสุข ครองปัจจุบันไว้ก็เป็นสุขได้นะครับ แต่ด้วยเหตุต่างๆที่เรา น้อมดูเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ ความนึกคิดเข้าไปว่าการที่เรา ได้เกิดมานั้นเกิดจากการ สมสู่ของคุณพ่อคุณแม่ เกิดจากสิ่งที่มีความสุขกันนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มิใช่อย่างนั้นเขาจะสืบทอดมนุษย์พุทธบริษัทสี่ ให้มีการจุติและก็หมุนเวียน ในการที่จะทำการให้เจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เจริญสองทางด้วยกันนะครับทั้งภายนอกวัตถุ ปัจจัยสี่ แล้วก็ภายในก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ แต่ด้วยความไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจ ให้เข้าไปถึงได้ ใช่ไหม ก็น่าสงสารเหมือนกัน ใช่ไหมด้วยความเป็นจริงโบราณที่เรา ขวนขวายกันในการที่ จะไปพบปะครูบาอาจารย์พบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างๆที่มีความรู้เรื่อง กายกับใจนะครับ ขวนขวายไปแล้วก็ได้พบได้หา ได้เรียนรู้ไปตามแนวต่างๆแล้ววันหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้พบได้เจอ แต่การได้พบได้เจอนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเนี่ย คือการที่เรา ต้องน้อมพระคุณนะครับของบิดามารดา ปู่ย่าตายายนะครับ ที่ท่านให้ความ เป็นจริงกับเราก็คือให้ร่างกาย แล้วก็ให้จิตใจของเราด้วยการบ่มเพาะ <coughs> ใช่ไหมฮะบ่มเพาะเรื่องคุณธรรมความดี นะศีลธรรมเป็นเบื้องต้นก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้พูดได้พูดกันไปเรื่องราวการเป็นคนแล้วก็เป็นมนุษย์ แล้วก็ยกใจให้อิสระก็คือการเป็นพระ ทางใจ แต่จะต้องประกอบไปด้วยละชั่วสร้างกรรมที่ดีแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องน้อม พระคุณของสิ่งที่ใกล้ตัวเรา นะครับผู้จะให้เลือดเนื้อเรามานะครับและสิ่งที่ให้วิชาความรู้นั้นก็ครูบาอาจารย์ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย <coughs> เพราะนั้นถ้าหากว่าเราประเมินว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น เป็นผู้ที่ไม่ใช่ ผู้ที่มีพระคุณกับเราเนี่ย ท่านต้องไปไต่ตองทบทวน ว่าเราคงจะไม่มีบุญและวาสนา ที่จะไปพัฒนาใจออกจากทุกข์ ได้ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราไปจับจ้วงสิ่งเหล่านี้ เป็นพระรัตนตรัยก็ดีนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา หรือบุคคลที่สร้างกรรมที่ดีก็ตามเนี่ยนะครับ บุคคลที่สร้างกรรมที่ดีเนี่ยเราก็ต้องยับยั้งอย่าไปจับจ้วงล่วงเกินเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นโลกยุคใหม่ ใช้ความคิด เหนือความดี นะครับจะเห็นว่าความคิดนั้นปรารถนาจะมี หนทางของชีวิตด้วยความสำเร็จ <coughs> จะได้ความสำเร็จอย่างนี้เราก็เห็นเหมือนกันนะครับ ก็เห็นความอ้างว้างความเดียวดายทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคือง จึงต้องมี ทนายความกันให้ยุ่งไปหมด เหล่านี้จะเห็นว่า สัตว์โลกรวมทั้งมนุษย์เรา ถ้าไม่ได้ฝักใฝ่เรื่อง ทางกายแล้วก็เรื่องทางใจเนี่ยนะครับ ก็จะมีความหลงตัวเอง ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น ไม่ได้มีพระคุณอะไรกับเรานะครับ แต่เราวันหนึ่งวันใด เราได้ก้าวถึงความเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว เราก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเราทนุถนอมปลุกปั้น อยากให้ ลูกนั้นมีความปลอดภัย เห็นไหมว่านี่สิ่งที่หัวใจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ ก็ปรารถนาจะให้ลูกนั้นปลอดภัย แล้วก็มีปัจจัยสี่บริโภค พอสมควรกันเลยตามกำลังนะครับ แล้วก็ปรารถนามากกว่านี้ ก็ปรารถนาจะให้ ชีวิตของลูกนั้น มีการประกอบอาชีพ ด้วยความเรียกปลอดภัย เลี้ยงชีพได้ด้วยความสุจริตด้วย แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วย นะนี่คือสิ่งที่แอบแฝงอยู่ภายในใจ ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่สิ่งที่เราได้เห็นในโลกยุคใหม่แบบนี้ ก็เห็นนั้นน่าสลด หดหู่ใจ เหมือนกัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยดูจากเทือกเถาของผู้พูดเองนั้น เขาจะอ่อนน้อมต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย และลึกถึงพระคุณท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ให้ทรัพย์สินภายนอกเรามากนัก เราก็ไม่ได้ปฏิฆะอะไรกับท่าน เพราะท่านเสียสละนะฮะเหนื่อยยากลำบาก มากมายอุ้มท้อง ตั้ง9 เดือน <coughs> นะครับ แต่แล้วก็ อดเปรี้ยวอดหวานจะเห็นว่าบางครั้งก็ต้องอดไปตาม กำลังใจของผู้ที่เป็นคุณแม่ที่อุ้มตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ นี่แหละครับวันหนึ่งเนี่ย เมื่อโลกเจริญมากๆก็ทำให้เผลอเลอนะครับ ไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต สร้างความสุขภายในกันอย่างไรนะครับ ถ้าเราศึกษาและก็หาช่องทาง สร้างความสุขภายในนั้น เราจะรักคุณพ่อคุณแม่ มากทีเดียว เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นที่ห่วงใย สารพัดจะปรารถนาดีกับลูก แต่ผู้พูดเองเนี่ยก็ได้น้อมดูบางท่านบางคน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอายุ 70-80 ไปแล้ว ก็ยังเป็นธุระห่วงใยลูกนะครับ พยายามจะสร้างบ้านสร้างเรือนก็พยายามที่จะ ไปบังคับบัญชาเห็นไหม ทั้งที่เด็กรุ่นใหม่ก็มีวิถีชีวิตของเขานะครับ แต่สิ่งที่เราบังคับบัญชายึดมั่นถือมั่น เหล่านี้นั่นแหละเขาเรียกความปรารถนาดีนะครับ เพราะความปรารถนาดีเหล่านี้ ไม่ได้หมายถึงเป็นรูปธรรมให้เรา ระลึกถึงคุณงามความดี แต่เราต้องน้อมถึงใจนะครับ จิตใจภายในของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย นั้น ปรารถนาจะให้ลูกหลานนั้นมีชีวิตด้วยปัจจัยสี่แล้วก็ปลอดภัย และเจริญก้าวหน้า ในช่วงที่มีชีวิต และขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่นั้นก็ไม่ได้เนิ่นนาน นะครับ ใช้อยู่ระยะเดียว ก็ต้องเสื่อมถอยเปลี่ยนแปลงล้มหายตายจากกัน นั่นคือความเป็นจริงของร่างกายทุกคน นะครับ แต่สิ่งที่เรา ถ้าเราเรียนรู้ นามธรรมหรือใจนั้น เราก็จะเห็นว่ายังปะปน ไม่จบสิ้นนะครับ ยังเป็นสู่วิบากต่างๆ ยังไปสู่เรื่องราวของการ ชมเชยแล้วก็สาปแช่งมันมีอยู่ทั้งสองทาง นะครับ ก็ทำให้เกิด ทุกขเวทนาเหมือนกัน จะเห็นตำนานโบราณปู่ย่าตายาย เขาจะให้ ระเบียบวินัยในการที่จะพูดจา ในการที่ควบคุมพฤติกรรมของทายาท ของลูกของหลานเนี่ย เพื่อจะให้ละอายต่อบาปกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกัน เขาเรียก ประคับประคองนะครับ เรื่องของศีลธรรมนำหน้าเสียแล้ว ก็เท่าที่เราได้เห็นกัน ก็จะมีเรื่องจาบจ้วง ปามาส คุณพ่อคุณแม่ ต่อล้อต่อเถียง นะทวงถามต่างๆ ว่าทำไมทำให้เราเกิดมาแล้วไม่ดูแลนี่แหละครับ สิ่งเหล่านี้มันก็ปลูกฝังตามบุญและวาสนาเหมือนกันนะครับ หากว่าเรา สั่งสมบุญไว้ ไม่เพียงพอ เราก็จะไหลไปตามกระแสชาวโลก ในยุคใหม่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับตัวผู้พูดเองได้มองได้พิจารณานะครับว่าการที่เรามีความสุขทางใจนั้นก็ด้วยเหตุการกระทำของเรานะครับ ประกอบไปด้วยการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ นะครับ ติดตามต่างๆของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ และคงจะเป็นโชคดีของตัว พุทธบริษัทสี่นะครับที่ได้มีโอกาส ได้ฟังธรรมกันนะครับ ธรรมเนี่ยก็ประกอบไปด้วย ชีวิตปัจจุบันและก็ชีวิตทางการ หมดชีวิตไปนะครับ จะมีที่เกาะที่ยึดอย่างไร เพราะฉะนั้นเท่าที่ประสบการณ์ผู้พูดเองก็ดีแล้วก็ได้น้อม เห็นเรื่องราวของมนุษย์เราชาวโลก ก็มีการ คัดค้านกันเรื่องพระคุณคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่มี แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว เราจะปลอดภัยที่สุดนั้นก็ด้วยเหตุของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้อาหารให้ยาให้ความอบอุ่นทางใจ นี่แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องน้อม เสมอว่าเราจะได้เลือดได้เนื้อได้ร่างกายมา ก็ด้วยเหตุของ ความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะปรารถนาสืบทอดพฤติกรรม พุทธบริษัทสี่ออกจากทุกข์ทางใจ ก็คือการได้ใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าเราได้ใช้ชีวิตแล้วเราก็จะสามารถพัฒนา ตนเองไปสู่ทางใจนะครับ ถ้าทางใจของเรามีความมั่นคง นะครับไม่ไหลไปตามกระแสโลก ยึดวัตถุเป็นตัวนำหน้า เราก็จะมีความมั่นคงในสัจธรรมของชีวิต นะครับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้ ก็คือวัตถุภายนอกใช่ไหมฮะ ปัจจัยภายนอกที่เรายึดไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เป็นปัจจัยภายในเนี่ยมันสามารถแก้ไขปรับปรุง ก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ ก็มีวิธีการให้เราได้เรียนรู้อยู่แล้วนะครับตามที่ มีโอกาสได้พูดจากันว่าความไม่รู้นั้น มันเกิดจากการที่เราเข้าไม่ถึงนะครับ ไม่สามารถจะเข้าถึงก็จึงได้มีโอกาสปรามาสคุณพ่อคุณแม่ ไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อพ่อแม่มีพระคุณ ไม่เชื่อว่าภูมิประเทศหรือประเทศหนึ่งประเทศใด ที่เราได้พักอาศัยจากกำเนิดเกิดมาแล้วไม่มีพระคุณกับเราเสียอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เท่าที่ดูความเจริญนะครับ ทางกายทางวาจาและทางใจ มีที่พึ่งมีที่ยึดเหนี่ยวนั้น ก็ต้องประกอบการเรียนรู้นะครับ ผู้พูดเองก็ยังศึกษา ไม่หลากหลายนะครับแต่ศึกษาเป็นหลักเนี่ยก็เป็นเรื่อง พุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ ก็ได้เห็นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ สิ่งที่เป็นไปในเมื่อร่างกายนั้นดับสูญไป ยังเหลือคือโลกวิญญาณโลกใจนะครับที่เหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิต ต่างๆนานาอย่างนี้ เราก็จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมาศึกษากันในคำสอน บาปนั้นคือความทุกข์นะครับ บุญนั้นก็คือความสุข นะครับเมื่อเราสั่งสมความสุขไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพัฒนาตนเองนั้นให้มีความสุขถาวร ได้หรือไม่อันนี้สำคัญขึ้นกับบุญและวาสนานะครับ ประสบการณ์ผู้พูดเองก็มีเหมือนกันในเรื่อง กระทบแล้วเป็นทุกข์ ต้องกระทำหน้าที่ ต่างๆด้วยความห่วงใย ถ้าเกิดความห่วงใยนี่แหละครับที่เราเรียกกันว่าความทุกข์นะจะเห็นว่า คุณพ่อคุณแม่ต่างๆที่ท่าน ใช้ชีวิตการเป็นคุณพ่อคุณแม่นั้น ท่านก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ แต่ท่านก็ยอมรับกรรมวิบากที่ท่านจะต้องดำเนินชีวิต ด้วยความลำบากยากเข็ญนะครับ ทั้งที่ลูกนั้นไม่สามารถจะรู้เหมือนกันนะครับ ลำบากอะไรไม่เห็นลำบากอะไร แต่ความเป็นจริงแล้วลำบากยากเข็ญนะครับ ต่อไปเราเติบโตขึ้นเราก็จะมีความเข้าใจขึ้นว่าโอ้คุณพ่อคุณแม่เนาะท่านเหน็ดท่านเหนื่อย ตากตามเหลือเกิน หาปัจจัยสี่หัวซุกหัวซุน เพื่อจะมาให้ ลูกนั้นมีอาหารมีที่อยู่อาศัย มีความรู้ความเข้าใจ ต่างๆนานาเหล่านี้ ก็เป็นหน้าที่นะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้อง มอบหมายด้วยความรักนะด้วยความ ก็เรียกส่งเสริมให้ทายาทนั้น สืบทอดพฤติกรรมนะครับเพื่อจะให้เข้าถึงใจตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อหากถ้าหากว่าเรา เรียนรู้แต่เยาว์วัยแล้ว เราก็จะมีการเข้าใจ เรื่องมนุษย์เรามีสองทาง ใช่ไหมทางที่หนึ่งก็ร่างกายที่ไม่มีการปรุงแต่งอะไรนะครับ ส่วนที่สองนั้นก็ร่างกายที่มีความนึกคิดปรุงแต่งก็คือวิญญาณหรือจิตนั่นเองนะครับ ปรุงแต่งเป็นกุศลปรุงแต่งเป็นอกุศล เหล่านี้ในภาษาธรรมเขาเรียกว่าเป็นทุกข์นะครับ จึงได้มีการฝึกหัดแก้ไขอบรม ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่ออบรมไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็จะสามารถแตะต้องให้เข้าถึง ภาคคุณต่างๆของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่เรา ประกอบชีวิตเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีเมตตากัน เหล่านี้แหละครับที่เรา ต้องมาทบทวนกันเหมือนกัน จากการที่เรา สูญเสียนะครับ ความเชื่อมั่น ของบาปบุญคุณโทษพอสมควรนะครับ จะเห็นกลุ่มเล็กๆของเราบ้านสวนเรือนธรรม ก็จะประกอบไปด้วย สร้างความจริง นะครับให้หมู่คณะนั้นยอมรับกับเรื่องราว ทางใจนะครับที่ไม่ได้หมายถึงภายนอกทีเดียว เพราะฉะนั้นทางใจเนี่ย เมื่อเราให้ความรู้สึกที่ดี นั่นหมายถึงเราเริ่มสร้างบุญนะครับแต่บุญเหล่านี้ ก็ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา ความรู้สึกดีๆเบื้องต้นเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่ กับตัวเองนะครับกับสังคมกับครูบาอาจารย์ น้อมคำสอนต่างๆเอามาพิจารณาในการพัฒนาชีวิต นะโลกนี้ ก็เปลี่ยนแปลงด้านวัตถุมากมาย แต่เราก็เห็นกันความสุขความทุกข์ ก็ปะปนกันไปนะฮะได้ยศก็เสื่อมยศได้ลาภเสื่อมลาภ ได้สิ่งที่พึงพอใจมาก็ไม่สามารถจะครอบครอง ให้พึงพอใจตลอดชีวิตตลอดกาลแล้วก็สืบเนื่องไปได้ เหล่านี้เราก็เห็นกันมากมายนะครับ ความปรารถนาจะมีจะเป็นจะได้ เราก็เห็นกันมากมายมีความสมหวังมีความผิดหวังอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบุญกุศลต่างๆที่เราจะต้องสั่งสมไว้นั้น ก็ระลึกพื้นฐานเบื้องต้นนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์และพระธรรมคำสอน ที่เราจะต้องน้อมเสมอว่าจริงหรือไม่ เหล่านั้นประกอบไปด้วยสองทางนะครับทางที่หนึ่งก็ร่างกาย ทางที่สองนั้น ก็เรื่องของจิตใจนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องยับยั้งอย่าไปจาบจ้วงล่วงเกิน คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเรา นะครับหรือครูบาอาจารย์อย่างดังกล่าวนั้นก็ทำให้เราปิดบังความรู้ทางใจนะครับ ไม่สามารถจะเข้าถึงทางใจตัวเองได้ เราก็จะอยู่กับเรื่องความนึกคิดต่างๆแต่เราไม่รู้ว่านี่คือใจ ลักษณะใจนั้นเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้เพราะเราปิดกั้นวิบากกรรมที่เราไปจาบจ้วง ล่วงเกินเสียแล้วนะครับ ล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญเลยผู้พูดเห็นดู หลายท่านเหมือนกันที่เผลอเลอตัวเองไปจาบจ้วงคุณพ่อคุณแม่ไปทำร้ายไปฆ่าใช้วาจา กล่าวจาบจ้วงต่างๆก็ทำให้เกิดวิบากชีวิต นะชีวิตก็จะเกิดความล้มเหลวนะครับขาดที่พึ่งเคว้งคว้างเดียวดาย นะครับนี่แหละครับคำว่าไม่มี พระคุณเนี่ยถ้าใช้ความนึกคิดเข้าไป เราก็จะสูญเปล่านะครับกับการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้เราตกนรกทั้งเป็นด้วยก็คือความเฉาความเศร้าหมอง ความไม่ได้อย่างใจเหล่านี้ก็จะเข้ามาถึงเรา ในบั้นปลายแล้วกันความจริงแล้วก็เข้าเรื่อยๆนะครับถ้าเราไปจาบจ้วงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องมาพูดมาจากันแล้วก็มาคุยกันเรื่อง พระคุณอันประเสริฐนั้นในเบื้องต้นใกล้ๆเรา ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์และพระธรรมคำสอนนะครับ เหล่านี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะวัดค่า ของคุณงามความดีได้ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเราเข้าถึงการเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว เราจะเข้าถึงในเรื่องความทุกข์ ที่ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ เราห่วงลูกห่วงหลานห่วงสิ่งที่ ได้เกิดมาแล้วทำอย่างไรจะให้เขานั้นเป็นคนดีแล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆใช่ไหม ก็พอสมควรแก่เวลาผู้พูดก็ขอน้อมนำคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดปฏิสุภศรีสวัสดีครับ